สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นราชพฤกษ์นะฮะกำลังจะไปปทุมธานีแต่ว่าตรงข้ามกับชิครีพับบิกนะฮะและหมู่บ้านพฤกษ์พิรมนะครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่อยู่ร้านหนึ่งฮะที่บอกว่าวิวพันล้านนะฮะ เลยไก่ย่างมาหน่อยนะครับ ไก่ย่างปิดนะฮะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดนะครับ ก็ต้องรอหน่อย เราต้องพยายามหาที่จอดหน่อยนะครับ แนะนำว่ามาก่อนนะฮะสิบโมงครึ่งนะฮะจะ work นะครับจะจอดง่ายนะครับ ปลอดภัยนะฮะเรียกว่าจอดบริเวณนี้ไม่โดนตำรวจนะครับ แต่ก็จอดไกลร้านเรานี่คือวิวของเรานะพันล้านนะที่ดินบริเวณนี้ตรงข้ามกับพฤกษ์พิรมนะฮะแล้วก็ชิครีพับบิกยังเป็นต้นตาลอยู่เลย แล้วนี่ก็คือดอกรักนะฮะถ้าใครพามากินร้านนี้ก็จะรักกันนะ เพราะว่าราคามันถูกเราจะตามเธอคนนี้ไปเลยนะครับ เธอคนนี้กำลังเดินไปด้วยอาการหิวโซนะฮะ <laughs> โอ้ยรู้สึกเดินเป๋ๆนะเพื่อที่จะไปกินไหนดี <laughs> มีไหมไก่มะระแถวนี้หิวหิวร้อนร้อนเป็ดเป็ดนะฮะ แล้วนี่นะฮะก็คือหน้าร้านของเขานะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์มาจอดง่ายๆนะฮะเสียบซึกนะฮะแล้วนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระธรรมดา สี่สิบ นะปัจจุบันอาจจะเป็น สี่สิบห้า นะครับ เกาเหลา สี่สิบห้า นะฮะ และนี่ก็คือกล้วยทอดสุดแนะนำนะครับเขาบอกเลยว่ามีกากตรงนี้กินฟรีด้วยนะครับ อร่อยเลิศนะฮะเขาขายไปขายมาไม่ค่อยจะกำไรนะไหนจะน้ำมันไหนจะแป้งสำเร็จนะครับ นี่นะฮะทั้งมันทอดนะกล้วยทอดนะครับ โอ้โห คิวยาวมากเลยฮะ นี่ว่าร้านนี้กาแฟก็อร่อยนะครับ ใช้คาร์เนชั่นนะฮะไม่ใช่กระป๋องกระแป๋งนะและนี่ก็คือกล้วยทอดนะฮะที่มีงาขนาดความสุกพอดี แล้วนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของผมนะฮะมันไงอ่ะ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วนี่ก็คือไก่มะระที่ถูกกระซวกแล้วเรียบร้อยดูสิเออมันช่างแดงฉานเพราะเธอคนนี้เป็นคนกินเผ็ดนะฮะ เราสามารถตักเลือดได้ฟรีนะฮะเลือดไก่อร่อยมากๆนะครับ นี่ บอกเลยแนะนำเลยฮะเลือดไก่แล้วข้อไก่นะสามารถตักได้ฟรีนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะฮะ แล้วนี่ก็ไก่ฉีกนะครับที่เขาใส่มาให้อยู่แล้วนะในตอนเสิร์ฟนะครับ เธอคนนี้เป็นคนกินเผ็ดมากนะฮะตอนนี้ก็น้ำลายสอนะครับเราสั่งเป็นเส้นหมี่นะครับเพราะว่าเราต้องลดภาระร่างกายหน่อยนะเพราะว่าร้านนี้ ก็ใช่ว่าจะเอ่อ ผงนัวน้อยนะครับ <laughs> ผงนัวมหากาพย์นะ แล้วก็มหากาพย์ทุกร้านนะเท่าที่เคยเจอมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแนะนำว่ามากินช่วงเช้านะครับผงนัวก็จะยังน้อยอยู่นะครับแต่ถ้ามากินช่วงเย็นก็บอกเลยว่ากลับไปนี่มีบวมนะ แต่แน่นอนก็แล้วแต่คนชอบนะ เอาละอ๋อดูสิอ๋อดูเขาสิ อยากจะกินก็ค่อยๆกินกินไปกินมารู้สึกกระเพาะมันเรียกร้องขอกระซวกชามใหญ่ๆคำใหญ่ๆหน่อยนะจ๊ะโอ้โห เส้นรอบนี้เธอจะกระซวกได้หมดเต็มปากไหม ตอนนี้ที่พูดไปก็รู้สึกว่าหิวเหลือเกิน ต้องไปต้มมาม่าซะแล้ว <laughs> โอ้ยมีแมงวันบินผ่านบอกเลยว่าร้านนี้ก็ ธรรมชาตินะฮะ กลิ่นธรรมชาตินะครับของผมนี่เป็นเส้นมาม่านะฮะ ดูเซ่ คุณดูของมันเซ่ ช่างน่ากินลวกได้อย่างพอดิบพอดี ลวกคนเดียวนั่นเนี่ย ผมก็ตักมาประมาณนี้ฮะ พอท่วมชาม มากกว่านี้ไม่ได้นะฮะ หกเลอะเทอะนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็คือกากหมูฮะ rare item ของผมนั่นเอง ชอบมากๆ ทอดในน้ำมันใบเตยด้วยนะครับ
ว่างงานไง
ใช้แป้งสำเร็จนะฮะ กิโลตั้ง หกสิบ บาท กล้วยก็แพง กล้วยต้องไปซื้อตั้งตลาดไทย ผมบอกเลยว่าวิวพันล้านนะฮะ มาชิมกันได้ ก๋วยเตี๋ยวมะระบุฟเฟ่ราชพฤกษ์ <laughs>